อันนี้คือเป็นมันเป็นรายละเอียดนะ เรื่องพวกนี้บางทีเราเห็นแล้วดูเหมือนเหมือนมันง่ายนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยทำหรือไม่เคยฝึกเนี่ย มันจะค่อนข้างยาก ดูอะง่าย ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคุณแม่
ใช่ตอนแรกๆที่ไปเรียนกลับมาทำ นานเหมือนกันแล้วกว่าจะแบบคล่องขนาดนี้แล้วเราก็จะมาชุบไข่ก่อน
อืม อืม โอเคนะครับทุกคนพอดีเราเล่น Facebook เราดู YouTube อยู่แล้วเรามาเจอคลิปคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมาก ชื่อว่าคุณแม่น้องการ์ตูน น้องการ์ตูนเขาประสบอุบัติเหตุใช่ไหมทีนี้คุณแม่เขาต้องเลี้ยงดูคนเดียว แล้วก็ทำงานอย่างหนักมากเพราะน้องเขามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะทีนี้เราเห็นเราสนใจเว้ยเราก็ไปเปิดดูข้อมูลต่อที่รายการซอสเออรายการนี้สนุกมากรายการซอสเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลหลายๆอย่างเกี่ยวกับแบบเรื่องอาหารเรื่องอะไรผมดูเขาหลายคลิปมากนะรายการนี้ผมว่าเขาทำดีมากๆเลย แล้วก็เราเห็นคลิปหนึ่งเว้ยสินคือเขาเอา chef's table น่ะเชฟหมูเนี่ยมาสอน
คลิปไหนคลิปไหน โอ้โหเชฟหมูเลยเหรอ
ใช่มาสอนคุณแม่น้องการ์ตูน มาสอนว่าเมนูนี้ทำยังไงทำยังไงอ่ะเรา insert ให้ดู
สี่สิบสี่กรัมโอ้โหโอ้โหแล้วก็เวทเลมอนเบาๆหนึ่งชิ้น
ซึ่งผมเห็นแล้วโคตรน่ากินนะเขาเรียกว่าเป็นสเต็กหมู อะไรว่าหมูกระดองเบอร์สักอย่างหนึ่งแต่ผมดูแล้วน่าสนใจอยากลองมาทานมากก็เลย มาอุดหนุนคุณแม่น้องการ์ตูนวันนี้หลายๆคนที่มาเนี่ยผมแนะนำมาช่วยอุดหนุนได้เนี่ยผมเห็นมาอีกร้านหนึ่งแจกข้าวฟรีนี่ขนาดว่าเขาเดือดร้อนอยู่นะแต่เขาก็ยังช่วยคนที่เดือดร้อนด้วย ผมนับถือน้ำใจคุณแม่น้องการ์ตูนมากเนี่ยดูดิเห็นปะมีข้าวกล่องแจก
นี่นี่มีมีน้องมีน้องมาเอา
มีน้องมามาเอาด้วย สวัสดีครับสุดหล่อสุดหล่อมาที่ร้านบ่อยไหม
เพิ่งจะมาได้สองวัน
เพิ่งมาได้สองวันมาทำไมอ่ะ
มาเอาข้าว
มาเอาข้าวข้าวหนูกินอะไร
กินหมูครับ
กินหมูแล้วแล้วแล้วร้านนี้เขาแจกอะไร
แจกข้าว
แจกข้าวหมูกะเพราเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ชอบ อร่อยไหม
อร่อย
เออแล้วคือ
ได้เยอะ
ได้เยอะด้วย อันนี้รบกวนถามนิดนึงครับ อันนี้คือพี่แจกทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แจกทุกวันวันละ
เอ่อแล้วแต่บางวันนะครับ ก็ร้อยห่อสองร้อยห่อ
ร้อยถึงสองร้อยห่อแต่คือแจกทุกวันเลยใช่ไหมครับ
นี่เขาเขาจะเขียนไว้ที่ป้ายนี้นะครับวันนี้แจกสองร้อยห่อนะครับคนละหนึ่งห่อนะครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วนี้คือพี่วินก็มารับเหมือนกันใช่ไหมครับพี่มาบ่อยไหมครับพี่
ครับผม มา มาตั้งแต่เขาเริ่ม เริ่มแรก ๆ อะครับ
โอ้
ก็
อร่อยไหมครับพี่
อร่อยครับผมอร่อย
โอ้โหแล้วได้เยอะด้วย
ครับผม เยอะครับ กินห่อเดียวก็อิ่มแล้วครับ
โอ้แล้วคือพี่ก็มารับได้ฟรีเลยทางร้านเขา support ให้หมดเลย
ครับผม ครับผม ครับใช่ครับ
โอ้ร้านใจดีมากสุดยอดขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมครับผม
ครับ เห็นแล้วอยากลองทานด้วยนะ ว่าอันนี้เป็นยังไงนะ แต่ว่าเราให้สิทธิ์คนอื่นดีกว่า คนที่แบบว่าเขาเดือดร้อนจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวเรารอไปทานสเต็กดีกว่า ใครดูอยู่อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ รอไปเจอกันที่ร้าน let's go นี่เป็นคุณแม่ของน้องการ์ตูนใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วน้องการ์ตูนตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณแม่
น้องการ์ตูนก็เหมือนเดิมก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็ใกล้จะมีผ่าตัดแต่ก็เลื่อนผ่าตัดไปก่อนเพราะว่ามีช่วงโคโควิดพอดี
อืม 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 ตอนนี้คือหมายถึงว่าออเดอร์ที่ร้านหรือนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
ก็ออเดอร์ตั้งแต่ออกพอได้อยู่ค่ะก็พอได้ไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าพี่ร้านมีคนละครึ่งตั้งแต่มีคนละครึ่งมัน
ตอนนี้พอไหวไหม อืม
ช่วยได้เยอะเหมือนกันอืม
ช่วยได้เยอะใช่ไหมโครงการคนละครึ่งนี่โอเคดีนะโครงการนี้
ใช่ใช่จริง
โอเคทีนี้ผมเห็นรายการซอส
ๆค่ะ
เรื่องเมนูเมนูอะไรนะครับคุณแม่
เพราะกระดำเบอร์ค่ะ
pork cordon bleu มันมีที่มาที่ไปยังไงขอให้คุณแม่เล่านิดนึงตรงนี้
ที่มาคือรายการมามาถ่ายทำที่ร้านก่อนแล้วก็เสนอจะให้เชฟเออคือเชฟหมูอะค่ะ
ครับผม เชฟหมู
อ่าเชฟหมูก็เลยสอนคิดเมนูเป็น pork cordon bleu เป็นเชฟเป็นเมนูแรกที่เชฟหมูแกเรียนตอนื
อ ม
ทำตัวนี้ใหม่
อ๋อแล้วเชฟหมูก็เลยมาสอนให้คุณแม่มาขายที่ร้าน
ๆใช่ค่ะ
น่าสนใจมากผมมาอ่านฟังเรื่องราวมาแล้วน่าสนใจมากงั้นให้คุณแม่ลองทำเลยดีกว่าโอเคอ่าจัดไปเลยครับคุณแม่
ได้ค่ะ ก็นี่คือแป้งเป็นหมูสันในนะคะจริงๆเป็นก้อนแค่นี้
อืม แล้วเอามาทุบใช่ไหมครับ
เราต้องมาทุบให้มันแบนแบบนี้
คือจากเป็นก้อนเนี่ยเราต้องทุบจนมันแบนราบบางอย่างนี้โอ้โหสุดยอดมาก
ให้มันบางใช่ใช่ แล้วเราก็ใส่ชีส
ชีสที่เป็นเชดดาร์ชีสใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมคือเมนูเนี้ยผมค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าเอาจริงๆไม่เคยกินนะไม่เคยกินเลยสเต็กหมู pork cordon bleu
ก็ง่ายๆคือเป็นหมูใส่สอดไส้ชีสแฮมอะค่ะ
อืม อืมเป็นหมูสอดไส้ชีสแฮมน่าสนใจมากปกติชอบกินอยู่แล้วนะชีสกับแฮมนี่แต่ไม่เคยกินแบบมันอยู่ในอย่างนี้ทีเดียวนะอ๋อก็คือจะเอาหมูรองแล้วก็จะเอาชีสแล้วก็เอาแฮมแล้วก็เอาชีสประกบใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราจะปิดด้วยเอา
ใช่ หมูอีกค่ะ
หมูอีกชิ้นหนึ่งมาปิดไว้ข้างบนอืมแล้วก็จะชุบแป้งทอด
คือตอนนี้เราใช้หมูสองแผ่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับเป็นหมูสองชิ้นใช้หมูสองชิ้นประกบกันเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ
เอออารมณ์แบบแฮมเบอร์เกอร์
แล้วก็ชุบแป้งทอดอีกทีนึง
ใช่แล้วก็ไปชุบแป้ง
ก่อน
ชุบหน้าชุบแป้งชุบไก่ชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังถูกไหมครับ
ใช
อื่ มอันนี้โรยเกลือโรยพริกไทยโรยเครื่องเทศ
อันนี้ แล้วเราก็มา
โอเคพอเสร็จปุ๊บเราก็มาชุบแป้งใช่ไหมครับ
โปะแป้งก่อน
อืม
มีการทุบแล้วต้องขาหมูขาดได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วใช่
หมูขาดเสียเลยนะครับ
ค่ะเสียเลยต้องค่อย
อืม แล้วก็ตีแป้งออกนิดนึงอันนี้คือเป็นมันเป็นรายละเอียดนะเรื่องพวกนี้บางทีเราเห็นแล้วดูเหมือนเหมือนมันง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยทำหรือไม่เคยฝึกเนี่ยมันจะค่อนข้างยากดูอะง่ายดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคุณแม่
ๆใช่ตอนแรกๆที่ไปเรียนกลับมาทำ นานเหมือนกันแล้วกว่าจะแบบคล่องขนาดนี้แล้วเราก็จะมาชุบไข่ก่อน
อืม อืมแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังสุดท้ายแล้วก็ไปทอดใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
ทอดนี่ผมเห็นว่าไม่ต้องใช้ไฟแรงเลยใช่ไหมคุณแม่
ต้องค่ะต้องค่อยๆใช้ไฟไม่งั้น
อืมใช้ ค่อย
ไหม้ค่ะ
ๆอ๋อไม่งั้นมันจะไหม้ใช่ไหมครับนี่ก็ชุบไข่ให้ทั่วมันจะได้ติดกับเกล็ดขนมปังดีๆเนาะ
นี่ผมมีวิธีมาเสนอให้ทำแล้วไม่ไหม้ด้วยครับ
ทำยังไงครับ
ต้มเลยครับ
มันก็จะไม่ใช่อันนี้สิ
<laughs> มันก็ไม่ใช่เมนูที่
อ๋อมันไม่ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้นี่ติดตลกอีกแล้วก็คือเราเอาเกล็ดขนมปังอะรองไว้ชั้นล่างก่อนแล้วเอาอีกอันหนึงมาโปะข้างบนมันจะได้ไม่ต้องคลุกไปแล้วมันจะเปิดด้วยถูกไหมครับคุณแม่อย่างนี้ง่ายกว่ามันก็จะติดดีกว่าด้วยเพราะปกติบางทีคือเราเอาไว้ด้านเดียวเราค่อยเอามากบไปกบมาอย่างเงี้ยบางทีมันไอ้นี่เห็นไหมเอาอีกอันหนึงมากดไปเลยมันจะได้ติดเข้าดีเนาะคือเมนูพวกนี้บางทีที่เราไปกินตามร้านอาหารที่ราคาอันนี้มันอยู่เท่าไหร่นะคุณแม่
ได้ ใช่ ร้อยเก้าสิบค่ะอันนี้เชฟตั้งให้เลย
ร้อย เชฟตั้งให้เลยร้อยเก้าสิบบาท คือมันจะรายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะกว่าปกติ ลองคิดดูสมมุตินะ ถ้ามีคนสั่งเมนูนี้สักสิบจานต่อกันอ่ะ คุณแม่ต้องทำอย่างนี้สิบรอบอะมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะฉะนั้นเมนูบางเมนูที่ราคามันสูงกว่าปกติเพราะมันคือรายละเอียดแล้วก็วิธี
ใช่ใช่
solution กว่าจะรู้มันมาเนี่ยไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องให้ราคาเขาตรงนี้นะถูกไหมครับคุณแม่เพราะว่ามัน
ถูกเพราะว่าวันแรกที่เปิดขายอ่ะ
ครับผม
ลูกค้าจองโต๊ะคนละห้าจานห้าจานเสร็จประมาณทำแต่เที่ยงเสร็จสี่โมงเย็น
โอ้โห
อันนั้นคือวันแรกที่ทำขายใช่ใช่แล้วแบบ
เมนูนี้เลยใช่ไหมครับ อืม
มันยากมากหมายถึงตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็เออสักสิบนาทียังพอโอเคอะค่ะอ่าได้แล้วแล้วเราก็จะ
อืมเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันคือรายละเอียดนะเพราะฉะนั้นการทำอาหารเนี่ยเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะไม่ใช่แบบว่าใครจะทำก็ได้นะเอานี้ลงไปเนี่ยหม้อเตาหม้อทอดเลยใช่ไหมคุณแม่อ๋อ
ไม่ไม่ค่ะว่าถ้าอ่าที่คุยกับเชฟแล้วคือถ้าลงเตาเนี้ยเลยก็ได้กรอบแต่ความอร่อยสู้ทอดเตาด้วยตัวเองไม่ได้
อ๋อพวก
ก็คืออันนี้ได้กระทะของเชฟ table X มาเลยแกให้มาเชฟ
อืมอ๋อคือเชฟหมูให้กระทะมาเลยเชฟ table X โอ้โหไม่ธรรมดากระทะนี้ก็มี
นี่
story ด้วย
ใช่แล้วทั้งทั้งร้านมีอยู่สองใบหมูก็บอกว่าเดี๋ยวรอบหน้า
อ่า <laughs>
ทำมาให้ใหม่อีกทีนึง
อืมแล้วผมเห็นว่าในในคลิปเนี่ยคือจะใช้เนยกับน้ำมันใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่น้ำมันอันนั้นใช้น้ำมันมะกอกแต่เชฟบอกว่าถ้าใช้น้ำมันมะกอกต้นทุนเราไม่ได้แน่แล้วก็สูง
สูงมากน้ำมันมะกอก
ขายเหมือนเชฟไม่ได้เอาง่ายๆเพราะเชฟขาย
ใช่
ใช่ใช่
จานแพงกว่าเราเยอะ
ใช่
แต่เนยเราก็ใช้แบบเดียวกันอันนี้คือเนยสด
อันนี้
อ๋อใช้ใช้เนยนะครับไม่ใช่มาการีนนะครับ
อืม
ไม่การีนค่ะกระเนยสดเลย
อืมเนยสดเนี่ยแพงกว่ามาการีนเยอะนะ
แพงแพง ใช่
สองเท่าสามเท่าป่ะแพงมาก
ใช่ใช่ใช่อ๋อคือใส่เนยสดคือไม่ต้องใช้ไฟแรงเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่เพราะว่าพอเตามันร้อนปุ๊บอะเนยมันจะละลายไปเองไม่ไม่งั้นเนี่ยถ้าไฟแรงเนยจะไหม้
อืม ใช่ ต้องค่อยๆนี่เนาะ
ต้องค่อย
เนี่ยทุกคนดูตั้งแต่แรกมาถึงเนี่ยแค่เมนูนี้เมนูเดียวเนี่ยนานนะเหมือนกับถ้าเป็นถ้ามีพนักงานคือดึงคนนึงอะมาทำอันนี้เลยอะคุณคุณไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยอะคือเมนูนี้ค่อนข้างใช้รายละเอียดค่อนข้างเยอะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทผมว่ามันไม่ได้ดูแพงนะคุณแม่เพราะว่า
ๆไม่แพงโอ้อิ่มด้วยนะ
เพราะว่าด้วย ด้วยขนาดของมันเนี่ยโอ้โหสองมือผมยังไม่พอเลย
ใหญ่มาก
ชิ้นหมูใหญ่มากแล้วดูดิกว่าจะทำแต่ละอย่างต้องรอเนยละลายเปิดไฟอ่อนๆโอ้โหเมนูนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อะลองมาโอเคตอนนี้ไฟเริ่มได้แล้ว
ใช่
นะครับ
โอ้แต่ไฟอ่อนๆเลยนะคุณแม่
ใช่มันต้องค่อยๆปรุง
ต้องค่อยๆไอ้นี่นะเนี่ยทุกคนเห็นไหมไฟมันจะค่อนข้างอ่อนมากเลยนะแล้วถ้าเกิดว่ากลับเร็วเกินไปเนี่ยผมบอกเลยว่าแป้งเกล็ดขนมปังมันจะแตกหมดเลยต้องต้องชำนาญนิดนึงนะคือไม่ได้เห็นไฟอ่อนปุ๊บอยากจะกลับเมื่อไหร่ก็กลับไม่ได้นะมันแตกนะคือเมนูนี้ผมว่ามาลองเถอะใครที่อยู่แถวนี้หรือคุณแม่บอกว่าลองเมนูอื่นก็ได้นะ
ใช่เมนูอื่นตั้งแต่ออกไปเมนูไก่ spicy ที่ร้านขายดีเพราะว่าไก่ spicy ที่ร้านเป็นสูตรลับพิเศษมันจะไม่ได้ออกหวานมันจะเป็น spicy
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาด้วย ลองด้วยคือเหมือนพอจังหวะที่เราจะกลับเนี่ยคุณแม่
ค่ะ
มันจะเป็นจังหวะที่มันเริ่มร่อนออกมาไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับคือมันน่าจะเหมือนกับเริ่มพอเวลาหมุนไปแล้วมันแบบเริ่มร่อนออกมาจากกระทะเนี่ยเราคือเตรียมกลับได้หรือไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
อืมสีเริ่มเหลืองทองแล้วนะครับท่านผู้ชมดูดิอืมโอเคแล้วเดี๋ยวก็กลับวนไปอีกรอบนึงไงคุณแม่
ใช่วนอีกร
หืมนานจริงๆปกติเห็นทอดเทิดอะไรส่วนมากก็ใช้ไฟแรง
ใช่
ในการทอดในการทำอะไรพวกนี้
มันจะไหม้เพราะว่ามันจะดำเพราะว่าเนยอ่ะมันไหม้เร็วมาก
หอมหอมกลิ่นเนยมากระหว่างทำอยู่ได้กลิ่นเนยขึ้นมาตลอดเลย โอเคโอ้โหนี่หั่นแล้วมันจะเป็นชีสยืดเลยใช่ไหมคุณแม่
ชีสมันก็จะไหลเยิ้มออกมา
อืม
ชีส
ดูความเยิ้มของชีสดิ แม่งน่าทานมากท่านผู้ชมอ๋อมันก็จะเป็น layer ประมาณนี้นะทุกคน
ใช่ใช่
ผมบอกเลยอยากกินมากเดี๋ยวให้คุณแม่จับใส่จานให้เลยดีกว่าเดี๋ยวลองไปทานเองบนโต๊ะดีกว่า
ได้
โอ้ยคือหอมเนยมากทุกคนคือขั้นตอนการทำนะผมเข้าใจแล้วมันใช้เวลามันคือรายละเอียดมากนะทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าสักๆแต่ว่าทำได้หรือให้ใครทำก็ได้นะมันต้องแบบมีรายละเอียดเยอะจริงๆเมนูนี้ ขอลองชิมเลยเชฟหมูเป็น chef's table เนี่ยนะคือสุดยอดมาก
จัดไป
แล้วเชฟหมูเขาใจดีเว้ยผมดูในคลิปอ่ะเขาสอนสูตรคุณแม่เว้ยสินสอนให้คุณแม่ได้มาทำอันเนี้ยคิดราคาให้คุณแม่ด้วยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทผมบอกเลย
คิดราคาให้ให้ขายเรียบร้อยเลย
คิดราคาเรียบร้อยเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคุ้มคุ้มที่อะไรมันใช้เวลาทำนานกว่าจะได้เป็นหนึ่งจานรายละเอียดทุกอย่างแล้วคุณแม่เขาทำใหม่ตลอดเขาไม่ได้แบบทำค้างๆไว้แล้วสักแต่ว่าทำทุกอย่างคือรายละเอียดคุณแม่เขาเต็มที่หมดนะทุกอย่างในร้านเนี่ยผม
จัดไป
นับถือคุณแม่มากลองดู อืมโอเคอยู่นะทุกคนคือตอนกินนะเว้ย layer มันซับซ้อนกันดีนะพอทานไปตรงแรกไปเจอแป้งพอกัดไปจะไปเจอชีสกัดไปจะไปเจอแฮมกัดไปอีกทีนึงหมดคำไปเจอหมูเป็นอะไรที่แบบมันให้มันกินแล้วมันสนุกนะแล้วก็มันตัดด้วยซอสที่มันจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆตอนแรกกินไปจะรู้สึกว่ามันแบบออกเลี่ยนๆนิดนึงแต่พอทานไปเจอตัวซอสเจออะไรเฮ้ยแม่งดึงกลับมาว่ะเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูขออีกสักคำหนึ่งขอทานคู่กับผักได้ปะ
มีผักโขมมาด้วยนะ
เออนี่เขามีผักโขมอยู่ข้างล่างดูทุกคนมาดูเนี่ยเห็นไหมจะมีผักโขมอยู่ข้างล่างแล้วก็กินคู่กับผักโขม
กินให้คนดูดูเลย
ขอเต็มปากเต็มคำกินคู่กันไปเลยคำหนึ่งเป็นยังไงจัดไป
เฮ้ยน่ากินว่ะ ไงพอกินกับผักดีขึ้นไหม
อืม เนื้อเพิ่งไม่เลี่ยนเลย
ไม่เลี่ยนเลย
ผมแนะนำนะมาช่วยอุดหนุนคุณแม่น้องการ์ตูนนะน้องเขาเป็นยังไงคุณแม่ไม่เคยทิ้งน้องแล้วก็คือแบบผมสงสารคุณแม่นะคุณแม่ต้องรับค่าใช้จ่ายเยอะนะตึกนี้ก็ยังเช่าอยู่นะเช่าสองห้องเลยแต่เศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมช่วยช่วยกันร้านรับคนละครึ่งด้วยอืมอร่อยเดี๋ยวลองไปชิมเมนูต่อไปเป็นยังไง อันนี้เป็นสเต็กไก่ spicy นะเป็น signature ของคุณแม่เลย อุ้ยมีความหอมนะลองชิม อืมอืมดูนี่ดีนะโอ้โห spicy จริงๆเผ็ดขึ้นเลย
ถูกตามชื่อเลย spicy เลยนะ
spicy spicy โอเค เฮ้ยมีกลิ่นเครื่องเทศด้วย
แล้วมีมีความเผ็ดมีเครื่องเทศ
เฮ้ยตัวนี้ชอบนะตัวนี้ผมชอบเลย
แล้วไก่นุ่มไหมไก่นุ่มไหม
ไก่นุ่มไก่นุ่ม
นุ่มไหมนะ
นุ่มเลยชอบชอบ
ย่างมาดีนะ
เฮ้ยตัวนี้ชอบเลยอ่ะไม่ต้องจิ้มกับซอสเลยทานเบียวๆเลย อร่อยอร่อย อืม
pork chop หน่อยขอ pork chop หน่อย
เขาชอบนะ
คือเมนูร้านคุณแม่เขาเยอะนะมีทั้งสปาเกตตี้มีทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะมาก
เยอะเฮ้ยช่วยคุณแม่อุดหนุนจริงๆร้านนี้ดีแล้วคุณแม่เขาจิตใจดีบริจาคข้าววันละร้อยสองร้อยกล่องให้คนที่ไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
ส่วนผัดกะเพราคุณแม่ขายแค่ยี่สิบห้าบาทถูกมาก
ถูกจริงๆครับ
ยี่สิบห้าบาทได้แบบตอนต้นให้ดูอ่ะคิดดูดิยี่สิบห้าบาทโคตรคุ้ม
ใช่ครับเยอะมากครับ
อืมอันนี้เป็น pork chop จัดไปคำโตๆชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำตรงไม่ต้องอ้อม
อือหือ
อืม pork chop โอเคดีเลย อืม
เดี๋ยวเราสรุปให้ดูอีกท้ายคลิปอีกสักรอบแล้วกันนะครับ
อืมใครดูลืมกดไลค์กด
มา
subscribe กดกระดิ่งด้วยฝากไว้ด้วยร้านสเต็กแม่น้องการ์ตูนไม่ผิดหวังเห็นปะลองมาช่วยอุดหนุนกันดู
A few moments later.
อ่า
โอเคนะครับทุกคนก็ทานอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่าสเต็กร้านแม่น้องการ์ตูนนี่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคือในตัวของสเต็กนี่มันก็จะมีความแบบว่า original ของสเต็ก
โอเค
นุ่มกำลังพอดีแล้วก็ไอ้ส่วนของสเต็กไก่ spicy ของมันก็มีความเผ็ดๆที่เป็น signature ของทางร้านเขาเนาะโดยรวมคุณแม่เขาจิตใจดีมากแล้วก็แจกข้าววันละสองร้อยกล่องอีกอยู่อีกที่นึงแล้วก็คนมาเยอะมากใครที่อยู่แถวราชบุรณะราชบุรณะสามสิบอะมาได้เลยนะใครที่ไม่มีกำลังตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมสามารถมารับของฟรีได้ส่วนใครที่มีกำลังมาช่วยคุณแม่น้องการ์ตูนอุดหนุนเพราะว่าจะได้มีเงินไปรักษาน้องการ์ตูนที่กำลังป่วยอยู่แล้วก็ช่วยอุดหนุนคุณแม่เพราะคุณแม่เขามีค่าใช้จ่ายทั้งสองล้านผมถามเนี่ยเช่าอยู่ทั้งสองล้านเลยถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยๆกันอ่ะเขาช่วยเราเราช่วยกันเนาะยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ด้วยมาช่วยอุดหนุนแม่น้องการ์ตูนเยอะสำหรับคลิปนี้ขอไว้ตรงนี้คลิปหน้าอยากให้ไปไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกสำหรับคลิปนี้ขอไว้ตรงนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ